เจอกับน้องเมอร์ลินบายผู้ช่วยเทียนในร่องน้ำน้ำเงินครับพี่น้อง เอาละครับโอตละอครับ ในนามของช่างเอสต้นเจริญ18เดือนตะวันครับ สีเสื้อใหญ่ค่ายดัง วันนี้ขนมาเพียบเลยครับช่างเอกมอหัวเฉียว นี่ฮะท่อน้ำเลี้ยงไม่ต้องห่วงครับยอดทีมจากสมุทรปราการ วันนี้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาข้ามแม่น้ำท่าจีนจนมาถึงคลองตะขำแล้วครับท่านผู้ชม หมายมั่นปั้นมือว่าจะเอาแชมป์ให้จงได้ เจอกับในร่องน้ำน้ำเงินครับพาเรือเข้าเทียบทุ่นแล้ว คู่นี้สูสีครับ ไฮไลท์เลยนะท่านผู้ชมครับไม่ดูไม่ได้
ใช่ครับ
แรงทั้งคู่ครับพิวัตรอโยธยา
แดงนะครับ18เดชตะวันนะครับโอตลอมงคลทองช่างเอสตุ้มเจริญครับ บายเอกช่างเอกมอหัวเจียวครับ
แล้วใช่จะให้ฉันยอมง่ายๆคงเป็นไปไม่ได้ ถ้าพร้อมแล้วติดเครื่องครับ ถ้าพร้อมแล้วติดเครื่องครับราคาตื้นขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับ
ราคาตื้นแล้วไม่แน่ซะแล้ว
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
สิ่งที่เห็นอาจจะยังไม่ใช่นะครับพี่น้อง
สิ่งที่ใช่นะครับ
อาจจะยังมองไม่เห็นครับ
ได้ครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวได้เห็นแน่ครับ
เอาละเว้ยเอาละวะ คู่นี้บิ๊กแมตช์ครับ ที่สุดแห่งเรือเครื่องสยามซิกเอนจินออย โอตรอ
เจอกับน้องเมอร์ลินครับ
ผู้ช่วยเทียนสั่งลุย
พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วยังไม่พอ
ยังไม่พร้อมครับ
อีกนิดนึง ตำแหน่งคนนั่งนี่สำคัญนะ ถือว่าเป็น navigator
ปลายสนามเคลียร์ครับ
ปลายเส้นเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ไปเครื่อง ควันดำครับสายดีเซลพร้อมแล้ว โอ้ ไปเลยเอาเลยพอดีพลิกแล้วเลยแบบนี้น้องมาลินมาไปแบบนี้เอาละเว้ยเอาละเว้ย18เดือนตะวันเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบแบบนี้ คดีพลิกหรือไม่คดีพลิกหรือไม่คดีพลิกหรือไม่ คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ
ไม่ต้องรอนานครับน้องเมอร์ลินบายผู้ช่วยเทียนนะครับ2นะครับอยู่ที่แดงครับ เจอกับ18เดชตะวันโอ๊ตอตรครับมงคลทองช่างเอสตุ้มเจริญครับบายช่างเอกมาวัวเชียวครับอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับ
เอาแล้วครับไม่ต้องรอกันนานครับ คราวนี้สลับล่องน้ำบ้าง
ใช่ครับ
ผู้ช่วยเทียนมาอยู่แดง
ครับ
18 เด็กกลัดไปอยู่น้ำเงินผู้ช่วยบอกว่าผมชนะมาเที่ยวหนึ่งแล้ว
18 เจ็ด
ส่วน18เด็กกลัดบอกว่าในเมื่อผมแพ้มาแล้วผมขอแก้ตัวไม่ขอแก้ไข ขอแบบจ่าๆให้มันรู้เรื่องกันไปภายในวันนี้ครับเอาแล้วเว้ยเฮ้ย
เอาเลยเว้ยเอาเลยว่ะ
พร้อมแล้ว โอ้ยเหี้ยตื่นเต้นยิ่งกว่าคู่ชิงอีก
โอ้ย
นี่ขนาดยังไม่ชิงนะเนี่ย
บรรยากาศแบบนี้ไม่มีที่ไหนครับ
ที่สุดแห่งสยามประเทศครับตัวเงิน7หลักครับ สุดๆไปเลยพี่
บอสซิกนายไทยแลนด์ครับ
พร้อมหรือยัง ทุกอย่างต้องชัดเจนครับทำไมชัดเจนลาเชนไม่ชอบ ลาเชนไม่ชอบ <laughs> โอ้โหหัวใจเต้นตุบตับตุบตับ ตุบตับตุบตับ ตัวขี่แอบส่งสายตากันเล็กน้อยเฮ้ย เที่ยวนี้แกไม่รอดแน่
และอีกทีมว่าไงครับ และอีกทีมว่าไง
อีกทีมบอกว่าหายใจไม่ออกเยี่ยวจะแตกอยู่แล้วเพื่อนเลิฟ
จะไปห้องน้ำก็ไม่กล้าไป
จะไปเยี่ยวก็ไม่กล้าไปเพราะรอดูมึงเนี่ย ขอบใจเธอมาก
เอาละครับติดเครื่องแล้วนะครับ
เป็นเครื่องแล้ว โอ้ ไปเลยพี่สุดแห่งสุดเสียงนะท่านผู้ชมครับสุดเสียงแห่งเรือดีเซลประเทศไทยสุดเสียงแล้วเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยวางน้ำแดงหรือน้ำมันแดงหรือน้ำมันเข้าเส้นชัยไปดีเรียบร้อย คณะกรรมการผู้ตัดสินไม่รอช้า ยกธงให้เรือแรงเรือน้ำแดงชนะครับพี่น้อง ลงน้ำแดงเข้าเส้นชัยอะเฮืออะเฮือเฮือ
นะครับ หนึ่งครับอยู่ที่แดงครับเจอกับจิวท่าซิ่ง JS Factory เบอร์3นะครับอยู่ที่น้ำเงินครับ ลองน้ำแดงครับบ้านสวนอรพันธ์ครับ SPD นะครับ เจอกับจิวท่อซิ่ง JS Factory นะครับอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับ ส่วนเฟื่องฟ้าอู่แบงก์ก้านยาวเบอร์1ครับอยู่ที่แดงครับเจอกับจิวท่อซิ่ง JS Factory เบอร์3ครับอยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับ
ไปเครื่องแล้ว โอ้ไปแล้วครับไม่ดูเพิ่งไปแต่ก็ไม่แน่แต่ก็ไม่ได้ไม่นอนซะแล้วไว้ลงน้ำแดงลงน้ำแดงไปสวนอรพันธ์ ผู้ช่วยเทียนลำน้ำแดงลำน้ำแดงมาอีกแล้ว
มา
แต่ลำนี้คนละลำแล้วครับ ลาบมงคลเสียไก่มะพร้าวอ่อน เจอกับ จิวท่อซิ่ง JS Factory มาช่างจิวลำนี้เพิ่งชนะมาแบบใสๆเปิดตัวนี่แรงเหลือเกินลำนี้ครับ JS Factory จิวท่อซิ่ง เจอกับผู้ช่วยสิเป็นจังได
ลองน้ำแดงนะครับผู้ช่วยเทียนล่ามงคลเสียไก่มะพร้าวอ่อนนะครับอยู่ที่แดงครับเจอกับจิวท่อซิ่ง JS Factory นะครับ อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับ รักใครชอบใครนะครับส่งแรงใจเชียร์กันได้นะครับ พร้อมแล้วติดเครื่องครับ
รอสักครู่ครับสักครู่สักครู่
เจ็บ
โอ้ไปแล้วครับโอ้โหดีเลยท่านผู้ช่วยวันนี้ผู้ช่วยยิงยาแล้วเว้ยบัวติดแบบนี้น้ำแตกกระจายเป็นฟองฝอยกุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ได้แล้วเว้ยแล้วก็เรือคู่นี้เข้าเส้นชัยคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงให้เรือแรงลงน้ำแดงชนะครับพี่น้อง
ครับผู้ช่วยเทียนครับมามงคลนะครับเสียไก่มะพร้าวอ่อน
บิ๊กแมตช์ครับ
พร้อมติดเครื่องได้เลยนะครับ ติดเครื่องแล้วนะครับ
พร้อมแล้ว ไปแล้ว เอาละเว้ยบูธไม่ติดแบบนี้มีปัญหาหรือไม่จีทอซีเจแบตเตอรี่78เดชตะวันโอตลอดมงคลทองเอกโมโหเฉียวจะทำได้หรือไม่ได้จะแซงได้หรือไม่ได้คณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงให้กับร่องน้ำ น้ำเงินครับ
18 เดชตะวันครับโอตลอครับมงคลทองช่างเอสตุ้มเจริญนะครับบายช่างเอกมอหัวเจียวนะครับ
18 เดชตะวัน
คว้าตั๋วไปที่7เข้าไปสู่รอบต่อไปครับผม
เอาจนได้ครับ18เดชตะวัน นี่แหละฮะจะยอมกันง่ายๆไม่ได้แน่นอนครับมอหัวเฉียว
ผู้ต่อไปนะครับเป็นท่อซิ่งนะครับเจริญส่วนเฟื่องฟ้าอู่แบงค์ก้านยาว2นะครับอยู่ที่แดงครับ เจอกับเตียวหวังสวนทุเรียนนะครับช่างตีหลัก5นะครับควายงามบ้านแพ้วนะครับผู้ใหญ่เซฟมะพร้าวอ่อนนะครับ ผู้ใหญ่เซฟมะพร้าวนะครับเบอร์1ครับ